สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารได้ด้วยวิธีต่างๆ ทั้งการตั้งกระทู้ถามนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานในหน้าที่ การเสนอข้อสอบถามต่อประธานสภา เพื่อให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดมาชี้แจงข้อเท็จจริง อันเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของราชการส่วนภูมิภาคได้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีบทบาทหน้าที่ในกระบวนการนิติบัญญัติได้แก่ การเสนอและการพิจารณาร่างข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเกี่ยวกับการเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียม ภาษีอากร ค่าใบอนุญาต ค่าตอบแทน หรือรายได้อื่นใด จากสถานประกอบการต่างๆ ซึ่งไม่ได้มีลักษณะขัดหรือแย้งต่อกฎหมายเสนอแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนจังหวัดการพิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการทำข้อบัญญัติของแต่ละปีนะครับก็คือเรา ต้องได้จากแผนจากท้องถิ่นก็คือท้องถิ่นอบต.เทศบาลนะครับคือต้องทำแผนขึ้นไปให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วเราจะหยิบแผนตัวนั้นเพื่อเสนอไปยังฝ่ายผู้บริหารนะครับในการพิจารณาแต่ละโครงการซึ่งมีความจำเป็นกับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับทั้งหมดนะครับเพราะว่างบประมาณแต่ละตัวเราต้องคิดว่าเป็นเงินรายได้ของประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันซึ่งฝ่ายผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกพงศักดิ์จ่าแก้วนะครับเป็นผู้พิจารณาเพื่อนำเข้าไปยังสู่สภาเพื่อจะให้ผ่านสภาเราจะได้นำโครงการดังกล่าวมาพัฒนาให้กับพี่น้องชาวบ้านชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ การจัดสรรงบประมาณนะครับผมในฐานะประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เห็นนะครับทางฝ่ายผู้บริหารได้เสนอผ่านญัตตินะครับแต่ละปีนะครับปีนี้ก็ดูแล้วก็ควบคุมทั้งหมดทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วซึ่งก็พี่น้องชาวบ้านก็ได้ทั่วถึงนะครับหลายๆเรื่องที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้สนับสนุนมานะครับก็ถือว่าคลุมทางจังหวัดผมว่าดีมากสำหรับฝ่ายผู้บริหารที่เห็นความสำคัญทางจังหวัด
ครับสำหรับธนาคารกายอุปกรณ์ของโรงพยาบาลบ้านนาสารหรือเรียกว่าทั้งเครือข่ายโรงพยาบาลบ้านนาสารนะครับก็เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับจากอบจ.สุราษฎร์ธานีนะครับทุกปีอย่างต่อเนื่องเราเอามาบริหารจัดการในเรื่องของการจัดซื้อกายอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไม้ค้ำยันนะครับตัวช่วยเดินรถเข็น อุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการฟื้นฟูนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากนะครับสำหรับพี่น้องชาวบ้านนาสาร
รู้สึกดีค่ะคือด้วยว่าเราอยู่ในเมืองใช่ไหมแล้วมันก็มีที่พักผ่อนที่รีแลกซ์น้อยแล้วที่เนี่ยพาลูกมาทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
มีเครื่องเล่นให้เด็กๆครับสะอาดปลอดภัยด้วยขอขอบคุณอบจ.ครับที่ว่าดูแลสถานที่แห่งนี้ครับก็ขอให้มีงบประมาณมา ดูแลในทุกๆปีครับเพื่อให้ชาวสุราษฎร์ธานีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ